I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มีแฟนบอลเลสเตอร์จำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่น่ารักเอาเสียเลยได้ทำการล้อเลียนสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ โดยการร้องเพลงนะฮะสำหรับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรในการแข่งขันในช่วงแรก จากนั้นนะครับไม่นานคู่หูสเกลเซอร์อย่างเคอร์ติส โจนส์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนทั้งสองคนที่ยิงประตูปิดปากแฟนบอลสุนัขจิ้งจอกสยามและชัยชนะในเกมนี้อาจจะส่งให้ทีมของพวกเขานั้นหล่นชั้นนะฮะไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้ามีโอกาสสูงมากนะครับ เรียกได้ว่าพอยิงเสร็จนะครับโอ้โหหลังจบเกมนะครับทั้งเทรนต์และ เคอร์ติส โจนส์นะครับซึ่งเป็นสเกลเซอร์แท้ๆของลิเวอร์พูลนะครับก็มาทำการเหมือนจะเอาคืนทางแฟนบอลของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้จำนวนหนึ่งที่ร้องเพลงล้อเลียนโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับโอ้โห มันก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเลยนะครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์กันนั้นนะครับ หลายจริงหลายๆคนนะฮะน่าจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถจะอธิบายได้ออกมาเป็นคำพูดในหลายเหตุการณ์ที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลมักจะโดนกระทำแบบนี้นะครับ หากเราย้อนกลับไปในเกมที่พบกับอาร์เซนอลในจังหวะที่กันนิชกายั่วโมโหเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามจากจังหวะนั้นก็กลายเป็นการจุดประกายพลังยิ่งใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลและแฟนบอลในสนามไปเลยนะครับก็เรียกได้ว่านี่แหละครับมาแย่ลังแตนแล้วก็เจอทีเด็ดไปเลย กับลีกที่คุ้นเคยสี่สโมสรในพรีเมียร์ลีกครับที่ซาดิโอมาเน่น่าจะย้ายมาร่วมทีมสี่ทีมน่าย้ายร่วมทัพ อนาคตของซาดิโอมาเน่นะครับกับไบเอิร์นมิวนิกดูเหมือนใกล้ที่จะถึงทางตันแล้วนะฮะและมีรายงานมาว่าทัพเสือใต้ไบเอิร์นมิวนิกไม่ต้องการที่จะเก็บมาเน่เอาไว้กับทีมนั่นหมายความว่าเขาต้องเตรียมหาทางหนีทีทางไล่เพื่อเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เดี๋ยวยิงทีมชาติเซเนกัลย้ายจากลิเวอร์พูลมาเล่นในถิ่นอลิอันซ์อารีนาโดยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ผลงานของเขาน่าผิดหวังอย่างมากโดยนักเตะซัดไปแค่เจ็ดลูกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแถมยังต้องโดนปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้แล้วครับซาดิโอมาเน่นะฮะยังมีปัญหาทะเลาะกับทางด้านเลรอยซาเน่ภายในห้องแต่งตัวเองหลังจบเกมที่แพ้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบก่อนรองชนะเลิศแม้ว่าจะมีการขอโทษขอโพยแล้วก็ตามแต่ดูท่าทางโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ของไบเอิร์นมิวนิกไม่ต้องการที่จะเก็บซาดิโอมาเน่นักเตะรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไปนะครับ และหากเกิดกรณีนี้ขึ้นแน่นอนว่ามาเน่คงจะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะหาสโมสรใหม่และถ้าหากว่านักเตะเลือกที่หวนกลับไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งงานนี้มีความเป็นไปได้ที่สี่สโมสรในพรีเมียร์ลีกน่าจะ ตัดสินใจดึงมาเน่เข้ามาร่วมทีมนะครับ แล้วเริ่มต้นกันที่สโมสรแรกนั่นก็คือเชลซีทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพยายามที่จะหาทางเลือกในเกมรุกเพิ่มขึ้นเนื่องจากพวกเขามีปัญหาในการทำประตูในฤดูกาลนี้โดยทีมซัดเป็นแค่ สามสิบหก ประตูในลีกเท่านั้นจากการลงเล่น สามสิบห้า เกมฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สโมสรต้องการกองหน้าตัวเป้าที่มีความเฉียบคมและมาเน่น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเชื่อได้ว่ามาริโชโปเปชิโนว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซีคงจะพอใจกับการได้ออปชั่นแบบนี้เข้ามาเสริมทัพเพราะอย่างน้อยนะครับก็ได้นักเตะที่มีประสบการณ์สูงแถมยังผ่านสมรภูมิเดือดในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีมาแล้วอีกด้วย สอง อาร์เซนอล เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับซาดิโอมาเน่ก็คืออาร์เซนอลซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขากำลังที่จะพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีโดยทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและนำเป็นจ่าฝูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของซีซั่นแต่พวกเขาดันฟอร์มสะดุดในช่วงโค้งสุดท้ายทำให้โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงหน้าและมือข้างหนึ่งถือโทรฟี่แชมป์เอาไว้แล้วแน่นอนนะครับหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่เดอะกันเนอร์มีผลงานที่ย่ำแย่ก็เพราะเกมรุกขาดประสิทธิภาพในช่วงท้ายฤดูกาลและไม่สามารถรับแรงกดดันได้ฉะนั้นมาเน่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีในการเข้ามาเติมเต็มเกมบุกของทีมแถมยังช่วยประคับประคองพวกแข้งดาวรุ่งสำหรับการรุ้นความสำเร็จในฤดูกาลหน้า สาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเดี๋ยวสำหรับอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจซาดิโอมาเน่นั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะพวกเขาต้องการผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงและเต็มไปด้วยประสบการณ์ฉะนั้นดาวเตะไบเยิร์นมิวนิกในองค์ประกอบที่กุนซือเอ็ดดี้ฮาวอยากได้ตัวมาเสริมทัพเนื่องจากสาริกาดงต้องเตรียมตัวเพื่อเล่นเกมลีกและฟุตบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้าดังนั้นการได้มาเน่มาร่วมทีมถือได้ว่าเป็นการเพิ่มขุมกำลังในเชิงลึก และยังทำให้ทีมมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย ทีมที่สี่ลิเวอร์พูลของเราส่วนอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับมาเน่นั่นก็คือลิเวอร์พูลซึ่งดูเหมือนว่าพยายามที่จะดึงตัวนักเตะขวัญใจสาวก The Kop กลับมาร่วมทัพอีกครั้งเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของยุคเจอร์เก้นคล็อปและช่วยทีมคว้าแชมป์มามากมายรวมทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นต้น ก่อนหน้านี้หงแดงก็ไม่อยากขายดาวยิงใจบุญเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่พวกเขาจำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะเพราะเจ้าตัวยืนยันต้องการอำลาถิ่นแอนฟิลด์แม้ณตอนนี้จะมีแนวรุกเต็มสูบทั้งดาร์วินนูนเยสโคดี้เกโปลุยดิอาร์ตดีโกโซตาและโมมิซาลา แต่ถ้าหากได้มาเน่คืนทัพก็น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจในการลุ้นความสำเร็จในซีซั่นใหม่นี้ นี่คือสี่ทีมนะครับที่มีโอกาสคว้าตัวซาดิโอมาเน่เข้ามาสู่สโมสรนะครับก็มีลิเวอร์พูลของพวกเราด้วยแฟนๆแล้วครับ คิดเห็นกันอย่างไรอยากได้ซาดิโอมาเน่เข้าสู่ทีมหรือไม่ แฟนอาร์เซนอลใจสลายนะครับเร่ขายเสื้อฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังทีมรักซอแวลเสียแชมป์ เรียกได้ว่าโอ้โหใจสลายจริงๆนะครับสำหรับแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเล่ขายเสื้อฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังทีมรักซอแวลกินแห้วโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าคว้าแชมป์ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับความเคลื่อนไหวหลังจากที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านพ่ายกับไบรตันแบบขาดลอย สามศูนย์ ทำให้อาร์เซนอลมี แปดสิบเอ็ด คะแนนเท่าเดิมจากการลงเล่น สามสิบหก เกมตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ คะแนนแถมยังแข่งขันมากกว่า หนึ่ง เกม แทบจะหมดโอกาสคว้าแชมป์แน่นอนแล้วเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเพียงแค่ผลชนะนัดต่อไปก็จะคว้าแชมป์ทันทีล่าสุดสาวกอาร์เซนอลรายหนึ่งได้นำเสื้อชุดทีมเยือนที่มีการปักด้านหลังด้วยคำว่าแชมเปี้ยน ยี่สิบสาม ออกมาประกาศขายใน เฟซบุ๊ก Market Flat พร้อมตั้งราคาขายเอาไว้ว่าฟรีส่วนช่องที่ต้องระบุสภาพสินค้าเขาใส่คำว่าเต็มไปด้วยน้ำตาสำหรับอาร์เซนอลครับมีคิวบุกไปเยือนฟอเรสต์ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย ห้าทุ่มครึ่ง ต้องการผลชนะเท่านั้นนะครับแถมต้องไปลุ้นให้แมนเชสเตอร์แพ้เชลซีในเกมลีกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มตรงเพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ก็เรียกได้ว่าโอ้โหช้ำจริงๆนะฮะนำมาตั้งแต่ต้นใกล้จะจบแล้วมาหลุดในช่วงโค้งสุดท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นคนที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ